จัดยาส่งลงให้ลูกๆพี่น้อง นอน นอนนอนนอนได้ไหม อืม อืม
ลืมถามมันว่าตัวเป็นน้ำนะมันเอาลงให้บ่ ที่ ขวด ใส่ถุงยางแล้วก็
แม่เฮาถามเขาดีๆเดี๋ยวเฮาบ่ต้องใส่นะก็มันเขาสิบ่ซื้อลงให้บ่แม่
จังหวะ เขาก็บ่ถือ ของเฮาก็บ่ได้เว้ากับเขา อันนั้น เก็บไว้ ให้เขา ยาเขาบ่อยากกิน คิดใส่ในกระสอบเขา
เออยาทายาทายา บ่ซูนก็บ่ซูนปกก็บ่ได้เออ เดี๋ยวมันแข็งเย็นแท้ๆ
กินมันก็ตกมันบ่ได้นั่นมันบ่ได้รับแล้วก็เอาใส่มันก็อันนั้นคือเก่านะอันอีกอันนี้นะ
เออ รับแล้วก็เอาใส่แล้วก็ตื่นขึ้นก่อนแล้วเบิ่งแข็งเย็นปานน้ำ
ใส่ทงเดียวกันแหละ
กลางคืนนี่ก็คอยเอาใส่จน เบาจนแบบจนบ่ได้ซูนก็โตจังค่อยวางลง พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีว่าทุกคนทุกคนสมองสมองพี่น้อง จัดยาพี่น้อง เตรียมส่งไปให้ลูกๆอยู่ไทย
ยาตายสาวพี่น้องเอ้ยกระเพาะกระแพะไปปัวใส่กับบ่เช้าหมดแต่ยาพายอย่างเงี้ยได้ อันนี้ก็ยาไทยคือกันแหละเขาส่งมาลาว
สุดสุดสุดแต่อยู่ในไทยพี่น้องแต่ก็ไปเบิดเป็นเงิน หาเงินกับไผก็ได้แต่ปัวตัวเอง ไปสุดก็มือ
20 เอามา40เลย ขายข้าว มันแบ่งให้อายนี่หลานมันก็สั่งยาตัวใด 3 ขวดนะสั่งพันตัวใด เขาเจ้าเนี่ยนะ สั่งเบิกไม่สิ
เบบี้กับบักวินบ่นี่นะ
เออ
ลูกไผ่กับลูกเคย เมื่อยไปหาหมอแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่น
ก็เลยถามจากเขาว่า
เงินได้เงินพอจะไปหาหมอ บ่ได้ได้สั่ง อยู่แท้ก็เจ็บก็เป็นคือกันหั่นแหละ ก็พูดน่ะไปอยู่ไทยแท้ๆไปหาหมออยู่ไทยแท้ๆก็ยังบ่เซา ฝนก็ตกห้ำเขาห้ำนะ เขาวันที่ 4ผมยังจอยยังว่าแต่วันที่ 3จะว่า
ดูของเขาข่าวหมดแล้ววันที่3
มันเพิ่มเป็นวันที่ 4
มันก็วันที่ 4
บ่ได้เกี่ยวดอกเขายังได้เรียนเขาพายนะก่อนเบิดเลย
ยาย แพงอันนี้แม่ก็บ่ได้เอาซะบ่ได้เอาจักแพง มันจะได้ไปปักซองแล้วนะ วันที่ 12
จะไปบ้านนี่บ่ได้พ่อพออีหมุนบ่
พ่อก็มันแล่นกายกูก็ไปเช่าในเฮือนในดองก็เฮิงเติบบ่แล้วกูไปฮอด กูจังได้เห็นแล่นกายจังมันแว่ซะแว่ ลูกค้าอยู่นะใจ
เป็นสุดเป็นสุดอย่าดีเจ็บท้อง
จะดีพอจะดีพอ จะดีเลย
ยานี่นะกินคักเลย
กินมันหลับบ่ได้ได้พอแพงจ้ะบ่มันย่างอยู่เฮือนบัดมาแล้วบ่มี เออ จะดีเจ็บท้องตัวนี้เอาไปให้โบหมด แขนชายกระเพาะมันบ่เอา
เขานอนบ่หลับบ่แบบ พี่น้อง แต่ก็ยาอยู่ไทยเนี่ยบ่มีบ่แบบนี้วะ
จักยังว่า
จะถามเขาอยู่แม่ว่าเขาได้กินอยู่แบบ
บ่บ่บ่ได้กินสองสี่หก
ส่วนหลายของเฮามันก็มีแต่มาแต่เวียดเนาะหลายกว่าเนาะ เวียดไทย สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าเกี่ยวเขาก็บ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่
ใครแน่แต่ได้เก็บกำลังขึ้นมา
ในพายแล้วมันสิก่อยลงไปจุ่มน้ำพายเลย เกี่ยวมันบ่วะ สิไปเล่มหน้าให้ใหญ่ได้นี่นะ
เฮ็ดอะไรอ่ะ
บ่ได้สอแล้วจะพ้นก็พ้นนะคะเนี่ยมันแล้วหน้าให้ใหญ่ก็ก่อยเบิดแล้ว
มันคือเฮ็ดอุ้มโยนอุ้มโยน มาหัดกัน
ไม่ใช่แม่จะสิฝากนะ
ก็อันนี้แหละ
อันนี้บ่แม่นอิหยังซั่นนี่
บ่ยาทันใจยาบ่หาย
เขาเจ้าบ่ได้ขอใช้บ่แม่นบ่แม่ มันเบิดหนุกมันบ่
โอ้ยมันออกมาใหม่ผู้แห้งแล้วก็ใส่คือกันนะ
นี่ก็แม่นช่องกับนี่ก็แม่น
บ่บ่ได้เอา
อันนี้ก็แก้ออกอันนี้มันน่ะ เอาแต่ซับสีชมพูมันน่ะ
มันบ่มีบ่อยู่ไทยนะเอาไปหมดแอบนะไปให้เขาเบิ่งดูมันบ่มีบ่อยู่พุ่นน่ะ มันก็มีแล้วมันมาแต่ไทยแล้วว่ะอันนั้นมันมาแต่ไส
บ่นะ ยาลาว
ฮะ
ยาลาว
ยาลาวบ่
สารคามสารคามนี่บ่จักอันนี้นะ
อือ ก็มีแหละสิบ่มีแนวใด
พี่น้อง ยุงกัดแมลงต่อย ถูกแมง เมื่อคืนนี้จักแมงยังตอดเฮาครบป๊าบลงไปท่ารถแป๊บเดียว เออ ดีแท้ดีว่าเด้อพี่น้องเด้อ ดีเด้อ
มันเป็นยามวยนั่นนะน้ำมันเขารีดมวยมันได้อันนี้น่ะตามอ่านในอันนั้นมาอ่านในแผงมันน่ะ
เออ นักออกให้งาน
เจ็บปวด
คลายเส้นคลายเอ็น ปัวฝีปัวหมากเบิดหมากเบิด แก้ตุ่มน้ำคัน ตุ่มคันคายต่างๆ แก้ถอนพิษแมงงอด ต่อแตนตอด ปลาดุกปักหมากัด ไฟไหม้น้ำร้อนลวกและพิษต่างๆ ถ้าแม่นเลือดดังออกให้เอายาใส่ฝ้ายยัดไว้เลือดจะหยุด เออ
ยาซื้อบ่ได้เอาไปแล้วยาซื้อก็ได้
ฤดูหนาวตีนมือหนาหมักแตกใส่ให้หีบทาจะดีพร้อมทั้งเป็นยาทาบรรเทาหวัด เออ ให้หีบทาคอและดัง เออสะพออันเฮาทาใส่ดังอีร้อยในแม่เฮามันบาดนั่นแหละมันเศร้าหวัด อันนี้ก็ยืนอลีพี่น้อง
มาเอามาใส่แล้วสิเอาอันมัดแล้วก็เอาอันนั้นมาพัน
เฮาว่ามันเป็นหวัดยังดีกระเพาะบ่นี่ก็แม่
บ่ยาวิตามิน
ฮะ
ยาวิตามินน่ะ
บ่สิให้ซักยาให้ปล่อยหมูยังบ่ได้ซักเลย
ซักได้ยาบ่ได้มีบ่ได้ซื้อมาจ้ะ เอาผ้าอันนั้นมาเคียน แล้วก็ติดใส่กับกระสอบเลย หรือว่าสิติดแปะๆไปบ่สิเฮ็ดโอโปะนั่นนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เบิ่งตามตัวจริง ขอตอนก่อนอื่นขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวที่กระเพาะไปเอากระเพาะ
เฮาบ่ได้สอได้สิไปเล่มเขานะใหญ่ได้ มันทำโลดไปกันเด้อพี่น้อง ผู้ยาขอซ้ำหัวหมานี่พี่น้องเอ้ย ทั้งลูกชายทั้งลูกไผ่ทั้งลูกเขย